สวัสดีครับ ผมนัทฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ ฟอร์ด XLT นะครับ ปี 2021 นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถกระบะยกสูงนะครับ แล้วก็เป็น 4 ประตูนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ พอดีลูกค้านะครับเป็นสายซิ่งนะฮะ เลยทำการโหลดเตี้ยนะครับ ให้มันรถมัน เป็นทรงซิ่งนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าอีลาฟแคร์นะครับ ราคาค่าตัวรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะว่าสายซิ่งนะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับคันนี้นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับ มาพร้อมกับ ฟอนต์ FORD สีขาวนะครับ ข้างบนจุดขาวๆเนี่ยจะเป็นไฟเม็ดสิวนะครับ 3 ดวงนะครับ เป็นไฟสีขาว LED กันชนหน้ายังคงเดิมนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้นะครับ อัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า Mustang นะครับ จะมีไฟ daylight แล้วก็มีไฟวงแหวนนะครับ คีบเนี่ยจะมีคีบข้างใน 3 คีบตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นคีบสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงเส้นขาวๆด้านล่างจะเป็นไฟ daylight นะครับ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2002 ดีเซลเทอร์โบนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ แต่ว่าพูดถึงการลุยน้ำนะครับ คันนี้ลุยน้ำถึง 80 เซนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ได้ทำการโหลดมานะฮะ นี่นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ คันนี้นะครับ โหลดหน้าโหลดหลังมานะครับ แม็กขอบ 18 นะครับ ใส่ยางซิ่งนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ซีรีส์ยางคันนี้นะครับ อยู่ที่ 255 นะครับ 50 R18 นะครับ การโหลดนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนโช้คทั้งหมด 4 ต้นนะครับ แล้วก็สลับแหนบด้านหลังนะครับ จากข้างบนนะครับ เอามาไว้ข้างล่างนะครับ ของเพลานะครับ เพื่อให้รถเนี่ยเตี้ยลงนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะใส่ครอบ มือจับประตูสีดำด้านมาให้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะฮะ แบบนี้นะครับ ข้างบน ด้านหลังนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็มีเสาอากาศด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ ผมก็ติดครอบไฟท้ายมาเพิ่มมาให้นะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันมีการตัดของขอบไฟนะครับให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ทรงด้านหลังจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูล้อหลังใกล้ๆนะครับ กันชนหลังนะครับก็ยังเป็นกันชนเดิมนะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับ นี่นะฮะ4จุดนะครับมันจะแสดงผลบนหน้าจอนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ Ranger ด้านหลังนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจแต่งรถแบบนี้นะครับก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ โอเคนะฮะสำหรับการรีวิวรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ สีน้ำเงินนะครับ XLT นะครับโหลดเตี้ยนะฮะ ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ